ไม่โกยตอนนี้จะเสียใจไปทั้งปีกับแคมเปญล่าสุดของทาง TikTok นั่นก็คือวันไลฟ์แห่งชาติ เก้าทับเก้า ซึ่งรอบนี้ทาง TikTok เนี่ยแจกคูปองหนักมากกว่ารอบ แปดทับแปด สูงมากกว่าเดิมถึง สอง เท่า แต่ที่พีคมากกว่านั้นใครก็ตามที่ยังไม่ได้เปิดร้าน แล้วเรามีการเปิดร้านใน TikTok Shop ก่อนวันที่ เก้าทับเก้า ทางระบบเนี่ยจะให้ผลประโยชน์กับเรา สาม ข้อด้วยกัน ข้อที่ หนึ่ง ฟรีค่าคอมมิชชั่น หนึ่ง เดือน ข้อที่ สอง ระบบเนี่ยจะแจกคูปองให้ร้านค้าสูงสุดให้กับลูกค้านะ มูลค่าสูงถึงกว่า สามพัน บาท และข้อสุดท้ายร้านค้าจะได้คูปองส่วนลดจากทางระบบด้วย ซึ่ง สาม ข้อนี้เป็นประโยชน์มากๆสำหรับใครก็ตามที่ยังไม่ได้เริ่มต้นในการขายของใน TikTok Shop ต้องรีบด่วนๆเลยนะ ซึ่งใครก็ตามนะที่ตกขบวนรถไฟในรอบ เก้าทับเก้า นี้เนี่ยบอกได้เลยว่าปีนี้อาจจะไม่ทันแล้วนั่นเอง และสิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นั่นก็คือว่าแพลตฟอร์มของ TikTok เนี่ยมีค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุดถ้าเทียบกับแพลตฟอร์มอื่น แล้วถามว่าคนที่เป็นร้านค้าเนี่ยจะได้ประโยชน์อะไรจากการที่ทาง TikTok เนี่ยเขาให้ตัว สาม แคมเปญนี้นะ ข้อแรกเลยนั่นก็คือค่าคอมมิชชั่น ลองคิดดูนะว่าเวลาที่เราไปขายของเนี่ย แล้วทางระบบเนี่ยเขามีการ waive ค่าธรรมเนียมให้เราในเดือนแรก อันนี้ก็จะทำให้ร้านค้าของเราเนี่ยสามารถที่จะทำกำไรได้สูงสุดในช่วงเดือนแรกเลย ส่วนอันที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ระบบเนี่ยเขาแจกคูปองให้กับลูกค้าเนี่ยสูงสุดถึง สามพัน บาท ซึ่งแน่นอนที่เวลาลูกค้าเนี่ยเขาจะตัดสินใจซื้อร้านค้าไหนก็ตามนะ ถ้าร้านค้านั้นเนี่ยมีคูปองแจกให้เนี่ยก็จะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยมีแนวโน้มที่ลูกค้าเนี่ยจะตัดสินใจซื้อร้านค้าที่แจกคูปองนั่นเอง และที่สำคัญคือการแจกรอบนี้ของ TikTok เนี่ยถือว่าสูงมากเลยนะ เพราะว่าเขาแจกสูงสุดถึง สามพัน บาทเลย และข้อสุดท้ายนะ นอกจากได้คูปองแล้วเนี่ยลองคิดดูง่ายๆ ถ้าเกิดว่าสินค้าของเราเนี่ยแจกคูปองแล้วด้วย แล้วแถมฟรีค่าจัดส่งด้วยเนี่ยเรียกว่าเป็นการกระตุ้นใจลูกค้าเบิ้ลคูณสองไปเลย ซึ่งเนี่ยแหละครับมันจะเป็นโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะโกยยอดขายแบบจุกๆในช่วงวันไลฟ์แห่งชาติใน เก้าทับเก้า นี้นั่นเอง ใครที่ยังลังเลใจนะบอกเลยว่าครั้งนี้ เก้าทับเก้า ในรอบนี้เนี่ยถือว่าเป็นขบวนรถไฟรอบสุดท้ายในปี สองห้าหกเจ็ด นี้แล้ว เพราะฉะนั้นรีบเข้ามาสมัครด่วนๆเลยนะครับ